มาโน่ โพลกิ้งเตรียมขนผู้เล่นชุดใหญ่ส่งธีรศิลป์ แดงดายืนเป็นหัวหอกตัวเป้าหวังเผด็จศึกอิรักศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า รอบชิงชนะเลิศหากพลาดแชมป์โอกาสตกเก้าอี้กุนซือใหญ่ทัพช้างศึกมีสูงไทยรัฐทีวียิงสดพร้อม เอ ไอ เอส Play สองทุ่มครึ่งค่ำคืนวันนี้ศึกบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศกันแล้วนะครับทีมชาติไทยก็สามารถเดินทางมาตามนัดหลังจากที่เอาชนะเลบานอนมาได้สองประตูต่อหนึ่งโดยได้ประตูชัยจากการมงของเทพมุ้ยธีรศิลป์ แดงดานะครับโดยคู่ต่อกรของพลพรรคทัพช้างศึกก็จะเจอกับทีมชาติอิรักครับทีมอันดับเจ็ดสิบของโลกโดยความพร้อมของทัพช้างศึกเกมนี้มาโน่ โพลกิ้งครับไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพเมื่อวานมีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนลงสนามนะครับมาโน่เองก็ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าหนึ่งตำแหน่งแน่ๆที่จะได้ลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนั่นก็คือฉัตรชัยบุตรพรหมครับผู้รักษาประตูจากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับขณะที่รายละเอียดของผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆนะครับจากที่ได้รับรายงานมาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะครับมาโน่จะยึดผู้เล่นชุดเดิมจากเกมที่ชนะเลบานอนลงสนามครบทั้งสิบเอ็ดคนนะครับนอกจากฉัตรชัยบุตรพรหมแล้วนะครับทางมาโน่ โพลกิ้งก็น่าจะยึดระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือว่า สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีการโยกหรือว่าสลับปรับเปลี่ยนหมุนเวียนตำแหน่งในระหว่างเกมกันอีกครั้งนะครับโดยแผงแบ็กโฟก็จะใช้ธีราทร บุญมาทันเป็นแบ็กซ้ายนะครับส่วนคู่เซนเตอร์ฮาฟยังคงเป็นกฤษดากาแมนแล้วก็พรรษาเหมวิบูลย์ฝั่งขวาเป็นนิโคลัส มิค เคลสันนะครับที่ทำได้หนึ่งแอสซิสต์แล้วก็เป็นแอสซิสต์สำคัญเป็นประตูชัยพาทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับส่วนแดนกลางนะครับก็จะเป็นวีเทพป้อมพันธ์สารัตอยู่เย็นนะครับรวมไปถึงธิติพันธ์พ่วงจันทร์ส่วนสามแนวรุกนะครับก็จะเป็นสุภโชคสารชาติบดินทร์ผาลาแล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นธีรศิลป์ แดงดานะครับหัวหอกที่ยิงประตูในยุคของมาโน่ โพลกิ้งไปถึงสิบเจ็ดประตูนะครับส่วนรายละเอียดของเกมก็อย่างที่บอกนะครับว่าอาจจะมีการสลับหมุนเวียนกันในระหว่างเกมนะครับธีราทรตำแหน่งอาจจะออกสตาร์ทบนแผง line up เป็นแบ็กซ้ายก็จริงนะครับแต่ในระหว่างเกมอาจจะมีการขยับขึ้นมาเล่นเป็นกองกลางแล้วก็สลับเอาวีเทพป้อมพันธ์นะครับถอยไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายหรือว่าขยับเข้ามาเล่นเป็นกองหลังก็ได้นะครับส่วนริมเส้นก็เช่นเดียวกันนะครับธีรพันธ์ก็อาจจะขยับไปเล่นเป็นฝั่งขวานะครับส่วนสุภโชคก็อาจจะขยับเข้ามาข้างในก็สามารถสลับหมุนเวียนหรือว่าถ่ายตำแหน่งกันได้เรื่อยๆนะครับสำหรับนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้ภายใต้ระบบการเล่นของมาโน่ โพลกิ้งเองครับขณะที่อิรักนะครับพวกเขาก็ถือว่าเป็นทีมแกร่งทีมหนึ่งของในเอเชียโดยพวกเขามีเคซุสกาซัสนะครับกุนซือชาวสเปนวัย สี่ สี่สิบเก้า คุมทีมการมาแข่งขันศึกบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งนี้ก็ถือว่านำทัพชุดใหญ่มาเลยนะครับความพร้อมเกมนี้นะครับอิรักจะไม่สามารถใช้งานของซิดานอิกบาลนะครับอดีตดาวเตะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้รับใบแดงนะครับจากเกมเอาชนะอินเดียในเกมรอบรองชนะเลิศมานะครับโดยรอบที่ผ่านมาทีมชาติอิรักก็เสมอกับอินเดียใน เก้าสิบ นาทีนะครับก่อนที่จะเอาชนะจุดโทษมาได้ส่วนการจัดทัพในวันนี้นะครับเชื่อว่าทางอิรักน่าจะขนผู้เล่นชุดใหญ่ครับนำโดยสองแนวรับที่แฟนฟุตบอลชาวไทยคุ้นหูกันดีนะครับนั่นก็คือรูบินซูลากาที่เคยค้าแข้งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมไปถึงฟรานซ์ปูโตสนะครับที่ปัจจุบันค้าแข้งให้กับการท่าเรือนอกจากนี้ก็ยังคงมีอาลีอัดนันนะครับที่เคยค้าแข้งในศึกบอลเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับกับสโมสรอูดีเนเซ่อีกด้วยครับส่วนผู้เล่นขุมกำลังอื่นๆนะครับก็เป็นผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ในลีกของยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นอาลีอัลอัลมาดีนะครับที่เล่นให้กับวิมเบิลดันอันเดอัลซานาตินะครับรวมไปถึงอาเมนฮุสเซนแล้วก็ฮุเซนอาลีอีกด้วยครับส่วนสถิติการเจอกันที่ผ่านมานะครับทีมชาติไทยเจอกับอิรักมาแล้วสิบหกนัดทีมชาติไทยชนะแค่สองนัดแล้วก็เสมอห้านัดที่สำคัญครับแพ้ไปถึงเก้านัดเลยทีเดียวโดยเฉพาะสี่เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับทีมชาติไทยไม่เคยเอาชนะอิรักได้เลยครับโดยการเจอกันล่าสุดต้องย้อนไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเกมนั้นไทยแพ้ให้กับอิรักหนึ่งประตูต่อสองครับเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญของพลพรรคทัพช้างศึกนะครับในการเดินหน้าคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพสมัยที่ สิบหก ครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทัพช้างศึกคว้าแชมป์ครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับด้วยการชนะจุดโทษเอาชนะเบลารุสซึ่งเป็นทีมจากยุโรปส่วนการเข้าชิงชนะเลิศครั้งล่าสุดของทีมชาติไทยนะครับก็ต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับแต่ตอนนั้นทีมชาติไทยแพ้ให้กับสโลวเกียไป สาม ประตูต่อ สอง ครับนอกจากนี้นะครับเกมนี้ยังคงเป็นการชี้แล้วก็ตัดสินอนาคตของมาโน่ โพลกิ้งด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายในการคุมทัพช้างศึกของเขาอีกด้วยนะครับหากแพ้หรือว่าไม่ได้แชมป์คิงส์คัพก็มีโอกาสสูงนะครับที่เขาจะกระเด็นตกเก้าอี้กุนซือใหญ่ทัพช้างศึกเร็วขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ข่าวลือที่ออกมาอาจจะเป็นจริงก็ได้นะครับก็ต้องลุ้นกันว่าทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์ฟุตบอลคิงส์คัพได้หรือเปล่านะครับก็สามารถติดตามรับชมแล้วก็เชียร์พลพรรคช้างศึกได้ทางการถ่ายทอดสดครับผ่านช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็ช่อง เอ ไอ เอส Play นะครับหรือว่าใครจะไปชมเกมที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีก็เชียร์กันให้สนุกครับศึกฟุตบอลไทยวันนี้ลุ้นกันได้ยาวๆครับที่สำคัญชมฟุตบอลให้สนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคุยแป๊ปเรื่องบอลไว้ด้วยครับ